เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่า เสื่อที่เราใช้ปูนั่งนอนกันทุกวันนี้ นั้นทำมาจากอะไรทำอย่างไร และความเป็นไปเป็นมาเป็นแบบไหน ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเสื่อกัน ย้อนไปตั้งแต่สมัยปลายอยุธยา การทอเสื่อเป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวยวน ที่อพยพมาจากประเทศเวียดนาม มาพร้อมกับความเชื่อ ความสิริมงคล การใช้เสื่อในพิธีกรรมทางศาสนา และความเชื่อพื้นบ้าน ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงนิพนธ์เรื่องเสื่อว่ามีสี่ชนิดคือ เสื่อกก คนกรุงเทพเรียกว่าเสื่อกระจูด เสื่อค้า เสื่อดอกอ้อ และเสื่อกกแดง ที่มีชาวยวนเท่านั้นที่เป็นคนทำ
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเสื่อกกกัน การทอเสื่อกกเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำต้นกกมาแปรรูป ย้อมสี แล้วสานเป็นเสื่อ ใช้รองนั่ง นอน ทำพิธีกรรม และกิจกรรมต่างๆ เสื่อกกเป็นของใช้สำคัญในอดีต เพราะต้นกกมีทั่วไป และความรู้ในการทอก็สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เช่นในตำบลดงน้อย จังหวัดฉะเชิงเทรา ทีนี้เรามารู้จักวิธีการทำ อันดับแรก อุปกรณ์สำคัญที่เราต้องมีคือ เครื่องทอ ชาวบ้านจะเรียกว่าฟืม 2. กี่ทอเสื่อ 3. เชือกไนลอน 4. กก 5. กรรไกร เริ่มตั้งแต่การนำต้นกกมาทำเป็นเสื่อ เราจะตัดแต่งต้นกกที่โตเต็มที่มาแล้วเอามาปอกเปลือก ล้างให้สะอาด หลังจากนั้นนำไปตากแห้ง ซึ่งใช้เวลา 2-3 วัน
ใครที่ต้องการให้เสื่อมีลวดลายที่สวยงามก็นำต้นกกไปย้อมสี โดยต้มกับสีย้อม แช่ต้นกกในน้ำย้อมสีจนได้สีตามที่ต้องการนำไปตากแห้งอีกครั้ง เมื่อกกพร้อมใช้งานแล้ว เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการทอเสื่อกัน
ซึ่งเราจะใช้เหล็กมาวัดกับตะปูบริเวณแถวกี่ทอเสื่อก่อน เพื่อจะได้สอดเชือกไนลอนได้ง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาดึงเชือกไนลอนสำหรับการทอเสื่อกัน เมื่ออุปกรณ์ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้กกมาสอดกับเชือกไนลอน เพื่อสานเป็นเสื่อ และใช้ฟืมเพื่อจัดเส้นกกมัดให้เรียบร้อย และทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะได้เสื่อผืนใหญ่ ซึ่งราคาเสื่อก็จะแตกต่างกันตามลวดลายของเสื่อ ถ้าเสื่อกกธรรมชาติที่ไม่ได้ย้อมสี ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 100-300 บาท ส่วนเสื่อที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ราคาก็จะอยู่ประมาณที่ 700 บาทขึ้นไปเลยทีเดียว